สวัสดีคนเกิดวันจันทร์ค่ะ แม่หมอมาแล้วนะคะ มาบอกดวงเหมือนที่ผ่านมาค่ะ นี่เป็นสัปดาห์ที่ 3 จากวันที่ 15 ถึง 21 พฤศจิกายน 2563 คนที่เกิดวันจันทร์คุณได้ไพ่ The High Priestess ราชินีพระจันทร์นะคะ ไพ่ใบนี้ หน้าไพ่บอกถึงผู้หญิงที่มีอารมณ์ซับซ้อน เข้าใจยาก หรืออารมณ์แบบผู้หญิงตลอดสัปดาห์นะคะ เหมือนมีคนสองคนอยู่ในร่างเดียวกัน เดี่ยวดี เดี่ยวร้าย หงุดหงิดง่าย แม้แต่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าต้องการอะไรกันแน่นะคะ จะมีข้อดีอยู่ที่เป็นคนสวยค่ะ มีเสน่ห์ เป็นคนหน้าตาดี และมีพรสวรรค์ทางด้านศิลปะนะคะ มาฟังคำทำนายค่ะในสัปดาห์นี้ การเงินคนวันจันทร์ มีเงินอย่างไม่คาดคิด ได้รับการอุปถัมภ์อุปการะ ไม่ขัดสนและไม่ลำบากตลอดสัปดาห์นะคะ มีใช้จ่าย รับมาจ่ายไป เหลือด้วยค่ะ มีเหลือเก็บ ถ้าคุณไม่ช้อปปิ้ง บำบัดความเครียดของตัวเองนะคะ การงานคนวันจันทร์ค่ะ งานมั่นคงแต่เบื่อหน่าย อารมณ์สับสน เบื่อเพื่อนร่วมงาน รู้สึกว่าถูกซุบซิบนินทา บางคนก็อยากหลบอยู่ตามลำพังคนเดียว เป็นช่วงคล่องตัวเรื่องการงานค่ะ มีคนคอยช่วยเหลือตลอด จะให้ผลดีเรื่องงาน ก็งานศิลปินนะคะ นักร้อง นักแสดง นักกวี หรือนักบวช ครู งานโฆษณาประชาสัมพันธ์ งานที่เกี่ยวข้องกับความงาม วงการบันเทิงนะคะ นางงามอย่างนี้ค่ะ มาถึงความรักคนวันจันทร์ รักแท้แพ้ใกล้ชิด ใกล้ใครก็จะรู้สึกรักประทับใจ เป็นช่วงอารมณ์อ่อนไหวได้ง่ายๆค่ะ อาจมีรักซ้อนหรือการแอบรัก หรือหลงรักคนไม่ได้โสด เป็นรักต้องห้ามค่ะ เป็นช่วงอารมณ์แปรปรวน บางคนก็รู้สึกอยากโสด สวยๆหล่อๆ ไปตลอดสัปดาห์ก็มีค่ะ เพราะมีสองอารมณ์ค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้ บางคนก็ไม่ต้องการคบใครเลย เก็บตัวเงียบลำพัง ก็มีนะคะ มาสุขภาพค่ะ สุขภาพคนวันจันทร์ คุณจะหงุดหงิดเหวี่ยงไปกับทุกเรื่องค่ะ เป็นอารมณ์แปรปรวน บางทีก็ภูมิแพ้นะคะ มีเรื่องคิดมากวิตกกังวลไปเองค่ะ ไม่ได้จริงเลย จินตนาการ คิดไป ตามบรรยากาศหรือตามอารมณ์คุณนั่นแหละค่ะ ให้พยายามควบคุมอารมณ์จิตใจให้สงบนะคะ ตั้งใจตั้งสติ ออกห่างจากสิ่งที่ทำให้เราลุ่มหลง หรือควบคุมตัวเองไม่ได้ เช่นการดื่ม ให้งดการดื่มในช่วง 7 วันนี้ หรืองดเที่ยว ห่างจากอบายมุขต่างๆนะคะ เป็นช่วงเวลาอันสั้น ให้คุณคอยควบคุมดูแลตัวเอง ก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ไม่ต้องกลับมาเสียใจทีหลังนะคะ แม่หมอจะมาบอกดวง และความเป็นไปของคุณในทุกสัปดาห์ค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ